มาในช่วงนี้พลาดกันไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ กับการดูแลสุขภาพด้วยโปรแกรม Balance นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะได้รับเกียรติพูดคุยซ่องท่านนะคะท่านแรกค่ะท่านนายแพทย์วทัญญูเด่นปรีชาวงศ์แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันแขนงสาธารณสุขศาสตร์แล้วก็ท่านที่สองค่ะแพทย์แผนจีนวิภาวีสำราญแพทย์เฉพาะทางการแพทย์แผนจีนนะคะ ซึ่งทางสองท่านก็อยู่ในรายการแล้วนะคะต้อนรับทางสองท่านเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่
ะ
ครับ
ขอเปลี่ยนโหมดกันก่อนค่ะ
ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวขอจะเรียกหมอหม่อนใช่ไหมคะกับหมออาร์ตนะคะ เพื่อจะได้เข้ากันเองนะ
ใช่ครับ
<laughs> หมอหม่อนค่ะขอถามก่อนเลยค่ะว่าโปรแกรมสุขภาพ Balance เนี่ยมันเป็นยังไงคะเพราะหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจค่ะ
โอเคค่ะ ก็ในส่วนของโปรแกรม Balance นะคะ คือหมอเป็นแพทย์แผนจีนนะคะ ก็การที่เรานอนไม่หลับสุขภาพร่างกายไม่ดีระบบประจำเดือนมีปัญหา
อืม ค่ะ
หรือว่าเรื่องของขับถ่าย หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพทางเพศนะคะ
ค่ะ
อืม
จากภายในของร่างกายสะท้อนออกมาเป็นปัญหาสู่ภายนอกนะคะ
ค่ะ
ของทางการแพทย์แผนจีนของเราเนี่ยจะมองว่าเกิดจากภาวะไม่สมดุลของร่างกายค่ะ เราก็เลย
อืม
ต้องทำการปรับสมดุลให้ร่างกายเข้าอยู่ในสภาวะปกตินะคะซึ่งตัวโปรแกรม
ค่ะ
Balance เนี่ยค่ะ จะเป็นโปรแกรมที่เป็นการทำงาน เป็นการรักษาร่วมกันของแพทย์แผนจีนกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ
อืม
โดยที่ตัวโปรแกรมเนี่ยค่ะ จะเป็นการปรับสมดุลนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยออกมาอยู่ในสภาวะที่ดีที่สุดค่ะ
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยมันมีกี่รูปแบบคะในการรักษาเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของโปรแกรมนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการฝังเข็มค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของการดริบวิตามินนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของการฝังเข็มเนี่ย
อ๋อ
หมอก็จะเป็นคนฝังให้คนไข้เองนะคะ แล้วก็การดริบวิตามินจะเป็นของในส่วนของหมออาร์ตค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
หมออาร์ต
หมอ
ใช่ครับ
ขา
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าในส่วนนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็เรื่องของการดริบวิตามินนะครับก็จะเป็นการ นำเขาเรียกว่านำวิตามินแล้วก็เกลือแร่ที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยอะครับก็คือมาดริบวิตามินเพื่อปรับสมดุลครับอันนี้
ค่ะ อืม อ๋อที่หลายๆคนก็คือต้องไปให้วิตามินผิวอันนี้ใช่ไหมคะอัน
ค่ะ
ใช่ครับคือส
นี้คือต้องให้ วิตามินฉีดเข้าไปในร่างกาย
ใช่ครับเพื่อส่งเสริมให้มีสมดุลจากภายในออกสู่ภายนอกอะครับ
อ๋อมันดีมันแตกต่างกันยังไงคะแล้วก็ในแต่ละรูปแบบเนี่ยมันเหมาะสมกับผู้ป่วยแบบไหนคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะ จริงๆมันก็เป็นการทำงานร่วมกันส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ตัวโปรแกรมอะค่ะ จะเป็นโปรแกรมที่ ในส่วนของการฝังเข็มเนี่ย เราก็ต้องมาดูเป็นระบบเลยค่ะ อย่างเช่น
ค่ะ
ค่ะ
สุขภาพของท่านสตรีอะค่ะ เราก็จะดูในเรื่องของประจำเดือน
อืม อืม
ในเรื่องของอาการก่อนรอบประจำเดือน หรือว่าจะกลุ่มบางคนอะค่ะ
ค่ะ
ก็มีอาการปวด
อืม
บางคนมีอาการนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มี
อืม
ทำการปรับสมดุลให้เข้ากับอาการของคนไข้ที่เป็นนะคะ
อืม
และการดริบวิตามินนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมให้ ผลลัพธ์ของการรักษาเนี่ยดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
อ๋อก็คือแสดงว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยสามารถทำร่วมกันได้เลย
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะเป็น
อืมค่ะ
อา
ทั้งการป้องกัน การดูแล แล้วก็การส่งเสริมสุขภาพค่ะ ซึ่งในกลุ่มคนไข้ที่สุขภาพดีก็สามารถมาปรับสมดุลได้ด้วยนะคะ
อ๋อ
อืม ค่ะถามหมออาร์ตบ้างดีกว่าค่ะถ้าเราถามถึงบุคคลไหนที่เขาควรที่จะมารับบริการโปรแกรมนี้ที่สุดคะเหมาะสมที่จะมาเข้ามาใช้บริการควรจะเป็นคนบุคคลไหนคะ
ครับ อัน ก็อันนี้ผมก็อาจจะแนะนำนะครับเนาะ
ค่ะ
ว่าเหมาะสมสำหรับในคนที่มีของอาการเหนื่อยล้าสะสม
ค่ะ
อืม
อาการนอนไม่หลับ
ค่ะ
อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ประจำเดือนมาไม่ปกติอาการลอง
อืม
อืม
โควิดแล้วก็อาการภูมิแพ้ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่นะคะน้องสาวนุชคือหนึ่งในนั้นค่ะไปเดี๋ยวเราไปเลย <laughs>
ค่ะเป็นไงคะ นอนไม่หลับหรือว่าไง <chuckles> อ๋อ
ปวดเมื่อยเนี่ยค่ะด้วยเฉพาะอายุเนี่ยแหละค่ะถึงตามไปทีนี้หมอค่ะขอถามสักนิดนึงค่ะว่าถ้าหากว่าคนที่จะไปเนี่ยก่อนที่จะไปเข้ารับบริการเนี่ยเขาต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าในส่วนของโปรแกรมนะคะเริ่มแรกก่อนเลยค่ะ ถ้าหมอกับหมออาร์ตแนะนำก็คือช่วงเช้าเนี่ยค่ะเราสามารถทำหัตถการพร้อมกันได้เลยในวันเดียว ก็คือวันตอนช่วงเช้าเนี่ยมาพบหมอก่อน
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
อืม
ทำการตรวจวินิจฉัยด้วยศาสตร์ของการแพทย์แผนจีนค่ะ จาก
อืม
ค่ะ
นั้นก็ถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้ฝังเข็มได้เลยเนี่ยก็คือ ให้ทำการฝังเข็มในช่วงตอนเช้านะคะเนื่องจากการฝังเข็มเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ
ค่ะ
30-40 นาทีนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
พอเสร็จปุ๊บคนไข้ก็ได้ ตรงคาบเกี่ยวช่วงเที่ยงพอดี แล้วก็คนไข้ก็จะได้ไปทำหัตถการโดยการดริปวิตามินต่อ
อืม
โดยการดริปวิตามินเนี่ยหลังดริปเนี่ยค่อนข้างจะช่วยเรื่องการนอนหลับดีมาก
ค่ะ
ก็ผลลัพธ์ทางการรักษาก็ค่อนข้างเด่นชัดมากเลย
อืม
ค่ะ
อื มหมออาร์ตค่ะหลังจากที่เราดริปวิตามินเนี่ยค่ะการเตรียมการหรือเขาต้องมีการยังไงบ้างต้องดื่มน้ำเยอะๆไหมหรือยังไงคะ
อ๋อไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นครับ
อืม
ใช่อันนี้ก็สามารถเขาเรียกว่าก็สามารถดริปวิตามินได้เลยครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืมก็คือไปเข้าดริปได้เลย
แต่ว่าถ้าใน
ใช่ครับ
อย่าง
ส่วนของการฝังเข็มอะค่ะคือหมอแนะนำว่าคนไข้ควรทานอาหารมาก่อนทำหัตถการประมาณ
ค่ะ
อืม
30 ถึง1 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ไม่ปล่อยให้ท้องว่าง
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ยคนไข้อาจจะมีภาวะตื่นเต้น หรือว่าแบบไม่เคยฝังเข็มมาก่อน
อืม
อาจจะมีภาวะกลัวเข็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ
อืม
ค่ะ
ว่าภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ซึ่งถ้าเกิดทานอาหารมาก่อนสักประมาณ
ค่ะ
1 ชั่วโมง แล้วก็มา พูดคุยให้หมอซักประวัติก่อนนะคะ
อืม
ถ้าเกิดนอนไม่หลับหรือว่ามีพวกโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ให้แจ้งหมอล่วงหน้าด้วยประมาณนี้
อ
อืม
ค่ะ
ืม
อย่างที่หมออาร์ตบอกว่ากลุ่มที่เหมาะสมที่จะเข้าโปรแกรมนี้นั่นก็คือคนที่เหนื่อยล้าสะสมนอนไม่หลับหรือว่าเป็นลองโควิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันจะมีกลุ่มไหนบ้างที่ควรระมัดระวังซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมที่จะเข้ารับบริการของ
ค่ะ โปรแกรมนี้
โปรแกรมนี้
ของคำ ครับก็สำหรับอันขอเชิญหมอหม่อนก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ได้
ได้ค่ะ
อธิบายเรื่อง
การฝังเข็ม
การฝังเข็ม
เข็ม
ก่อน
ก่อน
ได้ค่ะก็ในกลุ่มของการฝังเข็มนะคะ
อา อืม
คนไข้ที่อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือคนไข้ที่ทานพวกยากลุ่มยาละลายลิ่มเลือด
ค่ะ
สามารถฝังเข็มได้ค่ะแต่ว่าต้องแจ้งหมอนิดนึงแล้วก็เตรียม
อืม ค่ะ
อืม
ยาที่จะทานเนี่ยค่ะมาก่อนนะคะ
ค่ะ
หรือคนไข้ที่ไม่อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรืออาจจะไม่ได้เหมาะกับการฝังเข็มเท่าไหร่นั่นก็คือคนไข้กลุ่มที่มีภาวะแบบไม่สามารถอยู่ในห้องเงียบๆนิ่งๆประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงได้หรือ
อืม
ค่ะ
คนไข้กลุ่มแบบจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือต้อง
ค่ะ
อืม
แจ้งก่อนนะคะแล้วก็ที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคนไข้ที่ใส่เพซเมเกอร์เครื่องกระตุ้นหัวใจอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ไอ้ตรงเนี้ยต้องแจ้งหมอเพราะว่าคนไข้จะไม่สามารถใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าได้ค่ะ
อ๋
ค่ะ
ก็คือเกี่ยวกับกลุ่มโรคเลือดอะไรเงี้ยต้องระวังเป็น
อ
อืม
พิเศษอันนี้คือให้แจ้งหมอก่อนค่ะ
ค่ะ อืมอันนั้นก็เป็นในส่วนของการฝังเข็มทีนี้ในส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ของการดริปวิตามินล่ะคะ
การดื่มวิตามินก็อาจจะมีข้อห้ามในผู้ป่วยที่เป็นภาวะโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายครับหรือว่ามีภาวะน้ำท่วมปอดอันนี้
อืม
ค่ะ
คือมันเป็นการให้สารน้ำแล้วเขาไม่สามารถขับสารน้ำออกได้ครับ
อ๋
อืม
แล้วก็ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ครับ
อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่มีประวัติแพ้วิตามิน B วิตามิน C ซึ่ง พบได้น้อยมาก
อื
ส่วนคนที่เป็นเบาหวานครับก็สามารถควรจะแจ้งแพทย์ก่อนครับเพื่อปรับเปลี่ยนสารน้ำที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานด้วยครับ
ม ค่ะแสดงว่าคนที่สนใจที่จะเข้ารับบริการด้วยโปรแกรมนี้เนี่ยค่ะเขาต้องมีการติดต่อไปล่วงหน้าไหมคะหรือว่าสามารถที่จะ walk in เดินเข้าไปได้เลยแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆก็สามารถติดต่อล่วงหน้าก็ได้นะคะหรือว่า walk in เข้ามาก็ได้ค่ะโดยการที่ว่าจะมาผ่านทั้งช่องทางหมอก่อนก็ได้หรือมาทางช่องทางหมออาร์ตก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะมีการมีโฟลว์ในการรักษาอีกรอบนึงนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดมาพบหมอก่อนก็เดี๋ยวหมอจะให้คำแนะนำนะคะหรือว่าสมมติว่าเหมือนวันนี้มายังไม่พร้อมในการมาขอความรู้ก่อนอย่างนี้
อืม
อืม
ก็ได้นะคะหลังจากนั้นก็ค่อยเตรียมตัวมารักษาอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
อื มค่ะ
คนไข้ที่จะเข้ารับบริการเนี่ยควรมีกำหนดไหมต้องกำหนดไหมคะว่าต้องมีอายุตั้งแต่เท่าไรถึงยังไงบ้างคะ
อายุค่ะ เท่าไร ไปจนถึงเท่าไรคะ
ค่ะถ้าในส่วนของการฝังเข็มนะคะคือจริงๆได้ตั้งแต่วัยเด็กเลยแต่ว่าหมอจะขอนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติคนไข้ที่มีแบบไม่เด็กเล็กที่ไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้อะไรเงี้ยอาจ
อืม
ค่ะ
จะไม่ค่อยเหมาะกับหัตถการเท่าไหร่แต่ถ้าในส่วนของโปรแกรมในโปรแกรม
ค่ะ
Balance ตัวนี้ค่ะคือให้เหมาะสมจริงก็ควรจะแบบตั้ง ประมาณสักประมาณ10 17 18เป็นต้นไปอะค่ะน่าจะเหมาะกว่า
อืม
ค่ะคุณหมอ
17-18 เป็นต้นไปถึงจะเหมาะ
บรรลุนิติภาวะไปแล้วใช่ค่ะ
งั้นเพื่อความเรียกว่าความเข้าใจเพิ่มเติมแล้วก็เพื่อเป็นการตัดสินใจของคนที่จะเข้ารับบริการอยากให้คุณหมอได้อธิบายถึงการปรับสมดุลแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายด้วยวิธีนี้เนี่ยมันจะส่งผลดีต่อร่างกายเรายังไงบ้างคะ
โอเค
นะ
ก็ถ้าในส่วนของการฝังเข็มนะคะ คือจริงๆการฝังเข็มเนี่ยก็เป็นการรักษาด้วยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาการปวดในเรื่องของปรับสมดุลตัวโปรแกรม
อืม
Balance ก็คือเป็นการปรับสมดุลอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
คือถ้าคนไข้มีกลุ่มอาการปวด เราก็จะรักษาในกลุ่มอาการปวดให้ดีก่อนจากนั้นถ้าเกิดคนไข้มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ
อืม
คือจริงๆเราควรจะใช้ชีวิตให้เป็นรูทีนมากขึ้นนะคะอย่างเช่น
อืม
ทานอาหารเป็นเวลาเพื่อป้องกันโรคไม่ให้เกิดเป็นพวกโรคกระเพาะหรือโรคอาหารทางเดินอาหารต่างๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือการนอนหลับก็ควรจะเป็นเวลาเพื่อให้เหมือนแบบสามารถให้อยู่ในไซคลิกที่มันค่อนข้างจะไม่มีปัญหากับสุขภาพในระยะยาว เพราะว่าตอนนี้พบคนไข้นอนไม่หลับเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
อืม
หรือ ถ้าคนไข้ที่ประจำเดือนผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ เช่นมาประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนปวด
ค่ะ
ค่ะ
ไมเกรนหรือว่ามีกลุ่มอาการก่อนรอบประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาปรับสมดุลได้นะคะ
อืม
จากนั้นพอปรับสมดุลได้เนี่ยก็ จะส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายเนี่ย ดีทั้งป้องกันฟื้นฟู
อืม
แล้วก็ช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ
อืมและในส่วนของหมออาร์ตล่ะคะถ้าหากว่าเราไปดริปวิตามินผิวแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสมดุลยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม
ก็ดิบการดริปวิตามินผมก็แนะนำในกลุ่ม ช่วงอายุประมาณ 18 ปีถึง 65 ปีนะครับเนาะอันนี้ก็แต่ว่าถ้าอายุ
ค่ะ
65 ปีเมื่อไหร่ก็ควรถ้า อายุเกิน 65 ปีแต่ถ้าอยากดริปอันนี้ผมแนะนำควรจะเอาผลเลือดตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดมา
อืมๆ
เอามา
ดูก่อน
อ
ก่อน
ครับใช่ดูค่าไตดูค่าอื่นๆอะไรงั้นก่อนครับ
ืม
อืมแต่หมอค่ะเหมือนอันนี้ถามส่วนตัวเหมือนการที่เราไปดริปวิตามินตามคลินิกต่างๆในส่วนนี้เนี่ยมันมีผลเกี่ยวข้องแบบนั้นด้วยไหมคะ
ค่ะ
สามารถช่วยได้ไหมคะเหมือนกับต้องเราต้องไปทำตามสถานพยาบาลหรือเปล่าเราสามารถทำตามคลินิกปกติได้ไหมคะ
ทั่วไป
อืม
อันนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมคุณภาพด้วยส่วนหนึ่งครับควบคุม
อ๋
อืม
คุณภาพของทางโรงพยาบาลเราก็มีการควบคุมคุณภาพเพื่อที่จะให้มาได้ดีที่สุดถึงตัวผู้ป่วยครับ
อ ค่ะ อาทางที่ดีที่สุดก็คือไปที่สถานพยาบาลดีกว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะอาแ
ใช่ค่ะ
อืม
ล้วถ้าหากว่าใครสนใจตอนนี้สามารถกระซิบได้ไหมคะค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องใช้ในโปรแกรมนี้เนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณเท่าไรได้คะ
ค่ะ ก็ในส่วนของตัวโปรแกรมนี้นะคะ จะมีการฝังเข็มทั้งหมด 10 ครั้งนะคะแล้วก็มีในส่วนของการดริปวิตามินทั้งหมด
10 ครั้ง
5 ครั้งนะคะ
อืม
ซึ่งก็ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาท
อ
โดยประมาณนะคะ
ื
แต่ว่าอันนี้ก็ให้ไปลองติดตามโปรโมชั่นของทางโรงพยาบาลอีกรอบนึงก่อนค่ะ
ม ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพหลังจากที่ได้เข้ารับใช้บริการโปรแกรม Balance แล้วเนี่ยมันมีประสิทธิภาพได้เห็นผลเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
จริงๆเหมือนพอเริ่มทำคือต้องดูเป็นระบบก่อนนะคะ อันดับแรกถ้าอย่างเช่นแยกในส่วนของฝังเข็มก่อนนะคะ
อืม
ถ้าคนไข้กลุ่มปวด
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าปวดเรื้อรังมานานขนาดไหนแล้ว หรือถ้ากลุ่มนอนไม่หลับ
อืม
กลุ่มเนี้ยนอนไม่หลับแล้วคือมีการทานยานอนหลับมาไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเรื่องของการนอนไม่หลับเนี่ย ถ้านอนไม่หลับแล้วมาฝังเข็มร่วมกับการดริปวิตามินนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นผลตั้งแต่ 3-4 ครั้งแรก
อ
นะคะ ประมาณนี้แต่ถ้ากลุ่มอาการปวดก็ต้องแยกค่ะว่าปวดในส่วนของกล้ามเนื้อ
ืม
หรือว่าปวดในส่วนของตั้งมีปัญหาต่างๆของมีพวกมีการกดทับเส้นประสาท อันนี้อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึง
ค่ะ
แต่ละบุคคลก็จะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับอาการที่เป็นค่ะ
อืม ถ้าพูดถึงคนที่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมเนี่ยนะคะระยะ
อืม
ค่ะ
เวลาประมาณเท่าไรได้คะ
ก็เช่นกันเลยค่ะ มีทั้งเรื้อรังและไม่เรื้อรัง
อ๋อ
อืม
ถ้าสมมติเป็นระยะเบื้องต้นก็จะไม่นานค่ะถ้าเป็นเหมือน
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นตัวอย่างเช่นตกหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาฝังเข็มเนี่ยก็คือก็หันคอได้เลยในหลังจากทำหัตถการใช่
ค่ะ อ
อืม
ประ
ื
พอ
มาณนี้
ม
มาถึงตอนนี้แล้วหลายๆคนก็อาจจะสนใจแล้วก็น่าจะเตรียมกันแล้วแหละเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าหลายๆคนก็เกิดปัญหาเดียวกันถ้าสนใจที่จะไปเข้ารับบริการเราสามารถไปรับบริการได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ถ้าในส่วนของฝังเข็มนะคะ ก็คือ walk in เข้ามาได้เลยที่แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ
อืม
ติดต่อพบแพทย์จีนวิภาวีสำราญค่ะ
ค่ะและในส่วนของคุณ
ค่ะ
สำหรับ
หมอล่ะคะ
เรื่องการดื่มวิตามินก็ติดต่อได้ที่แผนกตรวจสุขภาพชั้น2ครับก็พบแพทย์หมอวทัญญูครับ
อืม
อานี่ก็ไปพบกันได้นะกับทั้งสองท่านนะคะใครที่สนใจโปรแกรม
ค่ะ ค่ะ
Balance ก็คือเป็นการดูแลแล้วก็เป็นการปรับสมดุลในร่างกายนะคะยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
อืม ปรับสมดุลในร่างกาย ขอบพระคุณค่ะ
เวลาของเราเนี่ยก็ไปเร็วซะเหลือเกินนะหมดเวลาเสียแล้วนะคะวันนี้น้องเศร้าหนุ่ยน้องด้าพร้อมด้วยผู้รวมแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ